มาคดีลุงพลนะคะคดีลุงพล คดีลุงพลเนี่ยเราก็จำได้เนาะที่เป็นข่าวกันมานานแล้วหลายปีแล้วนะคะซึ่งครูนัทก็ติดตามบ้างไม่ติดตามบ้างพอมาตอนหลังๆก็ไม่ค่อยได้ติดตามเพราะว่าพอเราพูดถึงวิเคราะห์อะไรถึงเรื่องคดีลุงพลใน Facebook ครูนัทเนี่ยนะก็จะมี FC ของครูนัทซึ่งไปชื่นชอบลุงพลเนี่ยเข้ามาบลาบลาบลานู่นนั่นนี่ นะบางคนก็ส่งข้อความมาบอกเลิกติดตามครูนัทเพราะว่าครูนัทเนี่ยเข้าใจลุงพลผิดนะคะเหมือนกับว่าครูนัทเนี่ยไปหาว่าลุงพลเนี่ยทำผิดอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยนะและลุงพลนี่ก็ร่ำรวยขึ้นมานะคะลุงพลนี่ก็ร่ำรวยขึ้นมาจากการไลฟ์การติดตามจากกระแสสื่อสังคมนะจำได้เนาะเรื่องลุงพลกับหลานชมพู่น้องชมพู่นะคะ ครูนัทเนี่ยคิดว่าลุงพลเนี่ยเป็นผู้กระทำความผิดเสียเองนี่แหละเป็นผู้กระทำเองนี่แหละเพราะว่าลุงพลเนี่ยคือคนที่โกหกหรือพูดจาไม่มีพยานหลักฐานหรือโกหกนะพูดโกหกพูดครั้งนั้นพูดครั้งนี้ไม่ตรงกันให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า มันต้องมีอะไรถึงโกหกพระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่โกหกทั้งที่รู้เนี่ยไม่ทำชั่วอย่างอื่นไม่มีอันนี้คือพระพุทธเจ้าตรัสนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครูสันนิษฐานแล้วคิดตั้งแต่ตอนนั้นละตั้งแต่น้ำตาจระเข้ที่ร้องไปเจอศพแล้วร้องไห้โฮโฮเนี่ยมันเฟกเราก็ดูเราก็คิดแบบนั้นส่วนตัวคิดแบบนั้นนะ แล้วก็พอเริ่มติดตามกระแสข่าวการให้สัมภาษณ์ ยืนยันฐานที่อยู่ไม่ได้นะไม่มี อะไรอ่ะไม่มีพยานหลักฐานหรือเชิงประจักษ์ที่จะมาคัดค้านว่าตัวเองไม่เกี่ยวข้อง และพูดคำนี้กับคำนี้ไม่ตรงกันพูดอันนี้พูดอย่างไอ้นี่พูดอีกอย่างความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันอันนี้หลุดออกมาได้ยังไงถ้าความจริงไม่จำเป็นต้องเหมือนกันคุณก็จะเป็นผลเป็นแบบนี้แหละคือความจริงพูดหลายครั้งไม่ต้องเหมือนกันอันนี้ผลเป็นแบบนี้นี่คือผลนะคะสรุป เรามาทำความเข้าใจคำฟ้องอัยการโจทก์ก่อนคดีเนี้ยอัยการเป็นโจทก์นะแม่น้องชมพู่เนี่ยทางครอบครัวน้องชมพู่เนี่ยเข้ามาเป็นผู้เสียหายในฐานะเป็นโจทก์ร่วมจำไว้นะถ้าครูพูดถึงโจทก์หมายถึงอัยการเป็นโจทก์ถ้าครูพูดถึงโจทก์ร่วมหมายถึงครอบครัวน้องชมพู่นะคะเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมนะคะศาลก็อนุญาตให้เป็นโจทก์ร่วมมีการเรียกค่าเสียหายแล้วก็มีผู้ถูกฟ้องคดีคือลุงพลเป็นจำเลยที่1ป้าแตนเป็นจำเลยที่2จำได้นะ ทีนี้โจทก์ฟ้องว่าอะไรทุกคนต้องเข้าใจคำฟ้องโจทก์ก่อนนะจะเลคเชอร์เอาปากกามาจดนะคะโจทก์ฟ้องอะไรบ้างโจทก์ฟ้องว่าจำเลยเนี่ยนะคะจำเลยที่1คือลุงพลเนี่ยนะคะ ฆ่า ทำให้น้องชมพู่เนี่ยถึงแก่ความตายข้อที่1นะข้อที่2การฆ่าวิธีการฆ่านั้นมีการพรากหรือพาไปจากผู้ปกครองคือพรากผู้เยาว์ไม่ใช่พรากผู้เยาว์พรากเด็กอายุไม่เกิน15มาตรา317โจทก์เขาฟ้องมาตรา288คือฆ่าผู้อื่นจำเลขด้วยนะ288นะ317คือพรากผู้เยาว์นะคะและโจทก์ก็ฟ้อง ว่า ลุงพลกับป้าแตนร่วมกันเคลื่อนย้ายศพ เพื่อปิดบังสาเหตุการตาย นะคะหรือเหตุแห่งการตายอันนี้เป็นไปตามมาตรา199อ้าวจำได้นะ ฟ้อง1 2 288 317และ199นะจำได้นะ288ไม่ใช่หวยนะ317และ199นี่คือที่โจทก์ฟ้องอ้าวพักไว้ว่าโจทก์ฟ้องอย่างนี้จำตัวเลขนี้ไว้ว่าโจทก์ฟ้องตัวเลขนี้ ต่อมาศาลชั้นต้นพิเคราะห์วินิจฉัยพยานหลักฐานลุงพลอ้างฐานที่อยู่ไม่ได้ไม่สามารถที่จะโต้แย้ง พยานหลักฐานของโจทก์และโจทก์ร่วมได้ นะคะพิพากษา แต่ว่าศาลเนี่ยมองว่าการที่ลุงพลพาน้องชมพู่ไปเนี่ยแล้วก็ไปทิ้งไว้เนี่ยทำให้ตายเนี่ยนะคะ มองว่าเป็นการประมาท เดี๋ยวครูนัทเนี่ยจะอธิบายให้เคลียร์เลยว่าทำไมศาลชั้นต้นถึงมองว่าประมาททำไมศาลอุทธรณ์ถึงมองว่าเจตนาฆ่าอ้าวเดี๋ยวค่อยๆพูดกันไปนะคะศาลชั้นต้นก็มองว่าประมาทอ้าวทุกคนจำไว้นะคะประมาทคือการกระทำที่ขาดความระมัดระวัง การกระทำนั้นต้องเป็นการกระทำที่ถูกต้อง มาตั้งแต่ต้นแต่มันขาดความระมัดระวังเช่นอะไร ขับรถความเร็วสูง นะเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดการขับรถ เป็นสิ่งที่ถูกต้องเรื่องของถ้าคุณไม่มีใบอนุญาตนี่เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่การขับรถไม่ใช่สิ่งที่ผิดกฎหมายถ้าคุณขับรถโดยไม่มีใบอนุญาตการไม่มีใบอนุญาตเป็นความผิดที่คุณไม่มีใบอนุญาตไม่ใช่เป็นความผิดที่คุณขับรถ ตรงนี้เข้าใจใช่ไหม ไม่ได้เป็นความผิดที่คุณขับรถเช่นเดียวกันนะคะการขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด หมายความว่าคุณขับรถโดยขาดความระมัดระวังให้จำคำว่าขาดความระมัดระวังนี้ไว้ โดยพฤติการของคนขับรถที่ถูกต้องแล้วควรจะมีความระมัดระวังแต่คุณไม่ระมัดระวัง อันนี้คือประมาท หรือหมอนะคะ หมอผ่าตัด ควรมีความระมัดระวังเวลาการผ่าตัดเนี่ยครูนัทจะบอกว่า ในการผ่าตัดเครื่องมือแพทย์ทุกชิ้นเขาจะนับก่อนทำการผ่าตัดผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยจะนับ สำลีทุกแผ่นผ้าทุกผืน เขาจะนับหมดนะคะเผอิญ หมอดันขาดความระมัดระวังลืมสำลีหายไปหนึ่งก้อนค่ะอยู่ในท้องของคนไข้ค่ะ อันนี้ถามว่าการผ่าตัดที่หมอผ่าตัดนี่ผิดกฎหมายไหม ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ผิดกฎหมายนะคะมีความรู้มีความสามารถที่จะทำได้แต่ไม่ใช้ความระมัดระวัง ตามที่วิสัยของแพทย์ผ่าตัดพึงมีอันนี้เรียกว่าประมาทจำนะจำนะ ศาลชั้นต้นเนี่ยมองว่าลุงพลเนี่ยเอาเด็กไป แล้วปล่อยปละละเลยไม่ระมัดระวังให้ดีทำให้เด็กตายศาลมองว่าอันเนี้ยประมาท แต่ศาลอุทธรณ์ไม่ได้มองอย่างนี้ศาลอุทธรณ์ว่าการที่คุณพรากเด็กไปมันผิดมาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องของประมาทคุณนัทบอกแล้วไงว่าประมาทเนี่ยต้องเป็นเรื่องที่สิ่งที่ทำนั้นมันไม่ผิดเพียงแต่มันขาดความระมัดระวัง นี่คือจุดตัด ของเจตนาตาม288กับเรื่องของ การประมาทตาม291นะคะอ่ะจำได้อยู่นะโจทก์ฟ้อง288 317 199จำได้นะ ทีนี้ศาลก็เลยบอกว่า โอเคสิ่งที่ลุงพลทำเนี่ยลุงพลไม่มีพยานหลักฐานมาโต้แย้งคัดค้าน และมีพยานหลักฐานแวดล้อมกรณีคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานนะจำไว้นะไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีประจักษ์พยานพยานบุคคลเนี่ยแบ่งออกเป็นประจักษ์พยานและพยานบอกเล่า และพยานแวดล้อมกรณีที่เป็นบุคคล นะคะพยานแวดล้อมกรณีเช่นอะไร เช่นเราเห็นคนวิ่งถือมีดออกมาจากพงหญ้า แล้วมีดนั้นมีเลือดสดหยดเลย แล้วมันมีข่าว ว่ามี คนถูกแทงตาย พยานแวดล้อมกรณีคือเราแวดล้อมกรณีได้ว่าอ๋ออีตาเนี่ยมันวิ่งออกจากพงหญ้ามันต้องไปแทงอีนี่แน่ๆเลย ถูกไหมแต่ไม่มีประจักษ์พยานเห็นการแทงจริงๆแล้วคนที่แทงอาจจะไม่ใช่คนที่วิ่งถือมีดออกมาก็ได้อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ถูกไหมอันนี้เรียกว่าพยานแวดล้อมกรณีไม่มีประจักษ์พยานเดี๋ยวไอ้ตรงนี้สำคัญเพราะเดี๋ยวครูนัทจะพูดถึงความเห็นแย้งที่ศาลมีความเห็นแย้งไว้ด้วยในคดีนี้นะคะทีนี้ ศาลชั้นต้นเนี่ยก็มองว่าอันนี้เป็นเรื่องประมาท แวดล้อมกรณีไม่มีมีแวดล้อมกรณีลงโทษด้วยพยานแวดล้อมกรณีและพยานนิติวิทยาศาสตร์เรื่องเส้นผม นะที่พิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นศาลก็เลยลงโทษลุงพล291ฟ้อง288ลง291จำได้นะฟ้อง288ลง291 291ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และก็ลงพรากเด็ก317ลงแต่199ยกฟ้อง เป็นอันว่าศาลชั้นต้นลงกี่ข้อหา ลง2ข้อหา ต่างกรรมต่างเจตนาลงโทษเรียงกระทงความผิด จำนะ ลงอะไรบ้างฟ้อง288ลง291ฟ้อง317ลง317 199ยกฟ้องนี่ศาลชั้นต้น ทีนี้ลงยังไง291มีระวางโทษอย่างนี้ มาตรา291ผู้ใดกระทำการโดยประมาทผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน10ปีและปรับไม่เกิน 200,000 บาทนะระวางโทษจำคุกไม่เกิน10ปีจำ1วันได้ไหม จำคุก1วันได้ไหม ได้ จำคุก1วันได้เพราะมันมีแต่ระวางสูง มันไม่มีระวางต่ำ ระวางต่ำไม่มีปลดที่ระวางต่ำเหลือระวางสูงคือจำเกิน10ปีไม่ได้ จำคุกไม่เกิน10ปีจำ10ปีพอดีได้ไหม10ปีพอดีได้ไหมได้เพราะ10ปีพอดีมันไม่เกิน10ปีจำ10ปี1วันได้ไหมไม่ได้เพราะ10ปี1วันมันเกิน10ปี เข้าใจใช่ไหม ดังนั้นโทษตามมาตรา291ศาลลงสูงสุดแล้วคือ10ปีเต็มระวางเราเรียกว่าลงเต็มระวาง ระวางต่ำไม่มีนะ ระวางต่ำไม่มีระวางมีแต่ระวางสูงคือจำคุกไม่เกิน10ปีเรียกระวางสูงแล้วลงเต็มระวางคือลง10ปีพอดี ต่อมาความผิดฐานพรากเด็ก นะคะ จะอ่านให้ฟังความผิดฐานพรากเด็กนะคะพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันสมควรระวางโทษจำคุกตั้งแต่3ปีถึง15ปีอันนี้เรียกว่ามีระวางต่ำมีระวางต่ำระวางต่ำคือจำคุกตั้งแต่3ปีลง2ปี300วันได้ไหม ไม่ได้ ต้องลง3ปี เป็นขั้นต่ำเขาเรียกระวางต่ำห้ามต่ำกว่าระวางต่ำ และห้ามเกินระวางสูงระวางสูงคือ15ปีลง15ปีได้ ศาลชั้นต้นก็เลยลงโทษจำคุกตามมาตรา317นี้10ปีเป็น20ปีครบถ้วนแล้ว20ปีมาจากตรงนี้ เข้าใจนะมีใครไม่เข้าใจถามเราจะค่อยๆไปกันครูให้เวลาถามช็อตนี้นิดนึง ค่อยๆไปกันเหมือนสอนหนังสือเหมือนสอนกฎหมายนะคะ อันนี้สรุปมาให้เข้าใจง่ายๆเข้าใจนะ ทีนี้ ก็มีการอุทธรณ์ โจทก์นี่คือพนักงานอัยการนะโจทก์และโจทก์ร่วมเนี่ยอุทธรณ์ ทำไมพนักงานอัยการต้องอุทธรณ์พนักงานอัยการจะต้องอุทธรณ์เพราะพนักงานอัยการไม่ได้ตามฟ้อง แถมแพ้ในบางส่วนด้วย เพราะพนักงานอัยการฟ้อง199แล้วตัวเองถูกยกฟ้องเท่ากับแพ้อัยการแพ้โจทก์แพ้โจทก์แพ้โจทก์ร่วมแพ้นะคะ แล้วฟ้อง288แต่ศาลไม่ลง288ไปลง291อันนี้ไม่ได้ตามที่ต้องการเพราะฉะนั้นอัยการโจทก์อุทธรณ์โจทก์ร่วมอุทธรณ์ นะคะแป๊บหนึ่ง อัยการโจทก์อุทธรณ์โจทก์ร่วมอุทธรณ์ นะคะทีนี้ อัยการโจทก์และโจทก์ร่วมอุทธรณ์ ฝ่ายจำเลยก็เป็นไงด้วยอุทธรณ์ด้วย ฝ่ายจำเลยก็อุทธรณ์ตามความเห็นแย้ง เพราะในคดีที่ศาลชั้นต้นตัดสินลงมาตรา291กับมาตรา317เนี่ย ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารในขณะนั้นและถ้าครูจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยนะคะและท่านผู้พิพากษาอธิบดีศาลอุทธรภาค ท่านทำความเห็นแย้งว่าคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยาน เมื่อคดีนี้ไม่มีประจักษ์พยานเพราะฉะนั้นให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย หมายความว่าคดีนี้ต้องยกฟ้อง หมายความว่าคดีนี้ควรจะต้องยกฟ้อง นะแต่ผู้พิพากษาเจ้าของสำนวนและองค์คณะท่านเห็นว่าแม้ไม่มีประจักษ์พยานแต่มีพยานแวดล้อมกรณีและพยานนิติวิทยาศาสตร์ที่สนับสนุน สามารถรับฟังได้อย่างสิ้นสงสัยว่าจำเลยกระทำความผิดจริงท่านก็ลงโทษ ทั้งสองฝ่ายก็อุทธรณ์ไปยังศาลอุทธรณ์ศาลอุทธรณ์ก็มีประเด็นที่จะต้องพิจารณาว่าที่จำเลยเนี่ยจะต่อสู้ว่าที่จำเลยต่อสู้ว่าให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้แก่จำเลยเพราะไม่มีประจักษ์พยานนั้นฟังได้หรือไม่ ที่อัยการต่อสู้ว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแต่เป็นเรื่องเจตนาฆ่านอกจากนั้นยังมีการลอบฝังซ่อนเร้นทำลายศพหรือทำเพื่อปิดบังสาเหตุการเกิดการตายและเหตุแห่งการตาย นะคะเพื่อปิดบังการเกิดการตายและเหตุแห่งการตายเพราะนั้นอัยการท่านก็อุทธรณ์ มันก็เลยมีการอุทธรณ์ทั้งสองฝ่ายโจทก์อุทธรณ์อัยการอุทธรณ์ มาศาลอุทธรณ์ พิพากษาเห็นด้วยกับอัยการว่าคดีนี้ไม่ใช่เรื่องประมาท แต่เป็นเรื่องฆ่าโดยเจตนาศาลอุทธรณ์จึงลงโทษตามมาตรา288ทีนี้เรามาดูระวังโทษมาตรา288มาตรา288มีโทษไว้3 step step ที่1ประหารชีวิต หนักสุด step ที่2เบาลงมาคือจำคุกตลอดชีวิต step ที่3จำคุกมีกำหนดระยะเวลาคือ15ปี ถึง20ปี ผู้ใดฆ่าผู้อื่นนะคะต้องระวังโทษประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่15ปีถึง20ปี ศาลชั้นต้นเลือกใช้ step ต่ำสุด ระวังโทษจำคุก15ปีถึง20ปีเราเห็นไหมมีระวังต่ำไหมระวังต่ำมีไหมระวังต่ำมี ระวังต่ำคือ15ปีลง14ปี360วันได้ไหม ไม่ได้ต้องลง15ปีเป็นอย่างต่ำ ระวังสูง20ปี ลง20ปี1วันได้ไหม ไม่ได้นะคะต้องลง20ปี เพราะฉะนั้นศาลชั้นต้นจึงลงโทษจำคุกลุงพลเนี่ยนะคะจำเลยเนี่ยในระวางที่ต่ำที่สุดคือ15ปี ทำให้โทษ291จาก10ปีเลยกลายเป็น288 15ปีมันงอกตามความผิดมันไม่ได้งอกเพราะเป็นดอกเบี้ยไม่เกี่ยวมันงอกตามความผิด มันงอกตามความผิดมันงอกมาตรงนี้ เพราะนั้นใครยังไม่เข้าใจว่าทำไมความผิดเนี่ยทำไมโทษจึงงอกขึ้นมาอุทธรณ์สู้อย่างไหนถึงได้งอกขึ้นมาเพราะว่าศาลชั้นต้นเขาเอาตามอัยการ โจทก์นะคะก็กลายเป็น15ปีนะคะพอมาต่อมาที่ความผิดฐานพราก เด็กศาลก็ลงกี่ปียืนตามศาลชั้นต้นเลยคือ10ปี และศาลก็บอกว่าการกระทำของลุงพลเนี่ยนะคะเป็นการเคลื่อนย้ายศพด้วย เป็นการเคลื่อนย้ายศพด้วย เพื่อปิดบังสาเหตุการตายปิดบังทั้งการตายและสาเหตุการตาย เพราะฉะนั้นลงโทษฐานทำลายศพนะคะ อีก1ปี เพราะว่าความผิดฐานทำลายศพบัญญัติไว้ว่าผู้ใดลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตายต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีระวังโทษจำคุกไม่เกิน1ปีมีระวังต่ำไหม ไม่มีระวังสูงคือ1ปีศาลลง1ปีนี่ลงเต็มระวัง เจออันนี้อีกแล้วเต็มระวังคือ1ปีเพราะนั้นโทษของลุงพลจึงได้กลายเป็น26ปี15ปีมาจาก288 10ปีมาจาก317 1ปีมาจาก199เป็น26ปีเข้าใจยัง จำได้แล้วนะคะเป็น26ปีนะคะทีนี้พอศาลพิพากษาแล้วลุงพลก็ทำไมคะขอประกันตัวเพื่อฎีกา ปรากฏว่า ศาลชั้นต้นที่เป็นผู้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะคะคำพิพากษาเนี่ยจะชั้นไหนก็ตามจะถูกส่งมากลับไม่ใช่ถูกส่งมากลับถูกส่งกลับมาอ่าน ที่ศาลชั้นต้น คือศาลที่พิจารณาคดีเป็นครั้งแรก ก็ส่งกลับมาอ่านที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร โดยเจ้าของสำนวนโดยผู้พิพากษาศาลจังหวัดผู้พิพากษาของศาลจังหวัดมุกดาหารเป็นผู้อ่าน ทีนี้ เรื่องประกันตัวท่านไม่สั่งประกันให้เพราะว่าคดีเนี่ยตัดสินมีโทษสูง ท่านไม่สั่งประกันให้ท่านให้ส่งไปยังศาลฎีกาเพราะนั้นลุงพลจึงประกันตัวไม่เสร็จทันในวันนั้น ในวันที่อ่านคำพิพากษาก็ส่งไปให้ศาลฎีกาสั่งศาลฎีกาก็สั่งมาว่าไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนื่องจากว่าคดีมีโทษสูงจำเลยได้รับโทษจำคุกสูงเกรงว่าจะหลบหนีนะคะทีนี้ยื่นขอประกันใหม่ได้ไหมยื่นขอประกันใหม่ได้แต่ คิดว่าเหตุผลไม่เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะศาลบอกว่าคดีมีโทษสูงจำเลยจะเอาอะไรไปสู้กับศาลว่าคดีมีโทษไม่สูง คือจะขอประกันตัวเนี่ยศาลให้เหตุผลมาอย่างไรเนี่ยคุณต้องโต้แย้งเหตุผลของศาลว่าที่ศาลคิดว่าจะหลบหนีนี่ไม่หลบหนีนะที่ศาลคิดว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไม่ได้ยุ่งเหยิงนะเพราะพยานหลักฐานทำการสอบสวนไม่เสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่มีการยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐานได้ แต่เมื่อศาลมีคำสั่งว่า ไม่อนุญาตให้ประกันเนื่องจากคดีมีโทษสูงจะไปสู้ยังไงอะว่าโทษไม่สูงก็ศาลบอกเองว่าโทษสูง เราจะไปเอาหลักฐานตรงไหนมาบอกว่าโทษไม่สูง เพราะฉะนั้นทางสู้เพื่อให้ได้ประกันตัวเนี่ย แทบไม่มีเลย 100% ไม่มีในโลกครูว่าให้สัก 1% นะคะก็คือไม่มีแทบไม่มีเลยแทบไม่มีเลยย้ำว่าแทบไม่มีเลย นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ลุงพลเนี่ย ซึ่งเมื่อวานที่ศาลมีคำพิพากษาเนี่ยนะคะถูกขังไว้ที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหารเมื่อศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวจึงต้องส่งไปรับโทษ ตามคำพิพากษาคือรับโทษจำคุกที่เรือนจำจังหวัด นครพนมเนื่องจากเรือนจำจังหวัดนครพนมเนี่ยเนื่องจากอัตราโทษของลุงพลเนี่ยมันสูงกว่าที่เรือนจำมุกดาหารจะรับได้ก็ต้องส่ง ไปที่เรือนจำนครพนมไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรือนจำนี้เล็กเรือนจำนี้แคบเรือนจำนั้นกว้างไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวนะคะเข้าใจนะคะ ตอนนี้ลุงพลกำลังรับโทษตามคำพิพากษาอยู่นะคะ รับโทษอยู่ไม่ใช่เรื่องการประกันตัวไม่ใช่เรื่องการฝากขังเรื่องอะไรทั้งสิ้นแต่รับโทษตามคำพิพากษา แล้ว ทนายของลุงพลก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นขอ อนุญาตให้ศาลให้ประกันตัวไปได้เรื่อยๆแต่ขอกี่ครั้ง เชื่อว่าก็เหมือนเดิมเหตุผลเหมือนเดิมอาจจะโดนดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำด้วยถ้าขอไปเรื่อยๆเรื่อยๆขอหลายๆครั้งเข้า นะคะศาลอาจจะยกว่าดำเนินขบวนพิจารณาซ้ำทำไมต้องเรียกมันว่าลุงพล ทำไมถึงเรียกลุงพลเขาเรียกตัวเขาว่าลุงพลและครูนัทไม่ใช่คนที่ด่าคนทุกคนจำไว้เลยนะ ครูนัทไม่ด่าใครนะใครที่โดนครูนัทด่าคือมันต้องเหี้ยถึงที่สุดจำไว้ไอ้เหี้ยขนาดไหนเนี่ยนะยังไม่เหี้ยเท่าคนที่โดนครูนัทด่าแล้วครูนัทจะด่าเฉพาะคนที่มันบิดเบือนธรรม คนที่มันบิดเบือนธรรมเพราะฉะนั้นก็เรียกเขาตามนี้แหละเรียกเขาไปตามที่ตัวเขาเรียกเขากับสื่อเรียกเขาจะเรียกตาพลเรียกลุงพลก็ได้สำหรับครูนัทไม่มีปัญหาอะไรแล้วครูนัทก็ไม่ด่าเพราะว่ามันเป็นกรรมของเขาและเขาก็ได้รับกรรมของเขา นะคะครูนัทเป็นคนที่ด่าเฉพาะคนที่เหี้ยเรื่องธรรมเท่านั้นจำไว้เลย นอกนั้นไม่ด่าใครนะคะทีนี้ ทีนี้ ตอนนี้เขาต้องขังตามคำพิพากษาแล้วจำบังคับโทษจำคุกตามคำพิพากษาแล้ว ทีนี้เขาจะฎีกา ถามว่าโจทก์จะฎีกาไหมโจทก์ในที่นี้หมายถึงอัยการจะฎีกาไหม โจทก์เขาได้ตามที่เขาต้องการแล้ว เขาได้288แล้ว นะโทษจะมากจะน้อยไม่ใช่เรื่องของโจทก์นะ ต่อให้ศาลพิพากษา นะคะต่อให้ศาลพิพากษาว่าสมมุตินะในคดีเล็กๆแต่คดีนี้มันรอการลงโทษไม่ได้อย่างในคดีหมิ่นประมาทอย่างเงี้ยเป็นคดีที่รอการลงโทษได้ต่อให้ศาลพิพากษาว่าจำเลยกระทำความผิดจริงหมิ่นประมาท โจทก์จริงหมิ่นประมาทผู้เสียหายจริง แต่ศาลเนี่ยรอการลงโทษให้ อัยการเขาก็จะไม่อุทธรณ์นะเพราะอัยการเขาไม่สน ว่าใครจะติดคุกและติดคุกเท่าไหร่เขาสนว่าเขาฟ้องอะไรแล้วเขาได้ตามฟ้องของเขาหรือไม่ ถ้าเขาได้ตามฟ้องของเขาแล้วเขาจบ ต้องขั้นไหนถึงโดนด่าอย่านะยูนแกอย่ามาเย้าฉันแกอย่ามาตกสลิดฉันนะยะ ฉันไม่พูด ไอ้ยูนมันถามว่าต้องขั้นไหนถึงโดนด่าไม่ด่าไม่พูดไม่พูดไม่พูด ทีนี้อัยการเขาได้ตามฟ้องเขาละเขาจบ เหลือโจทก์ร่วม โจทก์ร่วมยังมีสิทธิ์ที่จะฎีกาเพราะว่าคดีมีการแก้บทแก้โทษแก้ทั้งบทและแก้ทั้งโทษ นะคะเพราะนั้นถือว่าเป็นการแก้มากอ้าวเดี๋ยวแก้มากแก้น้อยอธิบายก่อน คดีเนี่ยนะคะถ้าศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วเนี่ยศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น จำไว้นะศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วศาลอุทธรณ์พิพากษายืนตามศาลชั้นต้น ให้จำคุกจำเลยไม่เกิน5ปี ให้จำคุกจำเลยไม่เกิน5ปีห้ามคู่ความฎีกา โจทก์ก็ฎีกาไม่ได้ จำเลยก็ฎีกาไม่ได้ แปลว่าจบตามนั้นถ้าจำเลยต้องการจะฎีกาต้องขออนุญาตฎีกา และต้องมีเหตุที่ได้ฎีกายกตัวอย่างคดีหมิ่นประมาทที่พวกคุณนัทโดนพระคึกฤทธิ์ฟ้อง สู้ถึงศาลฎีกา นะคะโดยปกติศาลชั้นต้นจำคุกแล้วไม่เกิน5ปีศาลอุทธรณ์พิพากษายืนจำคุกไม่เกิน5ปีเท่ากับศาลชั้นต้นห้ามคู่ความฎีกานะคะโดยปกติจำเลยก็ฎีกาไม่ได้แต่ทำไมพวกครูนัทสู้ได้ถึงฎีกาเพราะเราขออนุญาตฎีกาว่าเรามีเหตุที่เรามีสิ่งพยานหลักฐานใหม่ เรามีเหตุนะคะมีเหตุที่จะฎีกาด้วยเหตุนั้นเหตุโน้นเหตุนี้ฎีกาโต้แย้งดุลพินิจอะไรก็แล้วแต่ แล้วศาล ที่เป็นผู้พิพากษาที่ตัดสินเราและองค์คณะไม่ว่าจะเป็นในศาลชั้นต้นหรือในศาลอุทธรณ์เห็นสมควรให้เราฎีกาก็จะรับรองฎีกาให้เราเราจึงได้สู้จนถึงศาลฎีกา นี่เป็นเหตุผลโดยปกติไม่ได้แต่เคสพิเศษคือเคสพิเศษในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่ามีเส้นสายที่พิเศษไม่ใช่แต่ทนายสามารถแสดงให้ศาลเห็นถึงเหตุผลที่ควรอนุญาตฎีกาศาลก็ดีอนุญาตอันนี้ได้ก็ไปถึงฎีกาแต่โดยทั่วไปถ้าศาลอุทธรณ์พิพากษายืนและให้จำคุกจำเลยไม่เกิน5ปี ห้ามคู่ความฎีกาหรือถ้าให้จำคุกจำเลยไม่เกิน2ปีหรือแก้ไขแต่เพียงเล็กน้อยก็ห้ามฎีกา แต่ไม่ห้ามจำเลยถ้าแก้มากและเพิ่มโทษ ไม่ห้ามจำเลยถ้าแก้มากและเพิ่มโทษอ้าวแก้น้อยคืออะไรแก้มากคืออะไรแก้น้อยคือแก้เฉพาะบทหรือแก้เฉพาะโทษ แก้มากคือแก้ทั้งบทและแก้ทั้งโทษ เมื่อกี้ศาลชั้นต้นลง291 317และยก199ถูกไหมศาลอุทธรณ์ลง288แก้บทด้วยไหมจาก291ไปเป็น288แก้บทด้วยไหมแก้บทด้วย นะคะ แล้วก็ ที่ศาลชั้นต้นยก199ศาลอุทธรณ์ลง199อันนี้แก้บทด้วยแล้วโทษก็แก้ด้วยจาก20ก็กลายเป็น26โดยรวมคือโทษก็แก้ด้วยแก้บทและแก้โทษด้วยเพราะโทษมันต้องแก้ไปตามระวาง ของแต่ละมาตรานะคะ พอแก้บทและแก้โทษด้วยอีนี่เรียกแก้มาก อีนี่เรียกแก้มากอย่างนี้เรียกแก้มากนะคะพอแก้มากปุ๊บมันอุทธรณ์ได้มันฎีกาได้หมด ฎีกาได้หมดนะคะเพราะนั้นจำเลยเนี่ยเมื่อ ศาลแก้มากและมีเพิ่มโทษตัวเขาด้วยและโทษมันเกิน5ปี ฎีกาได้แน่นอน โจทก์อัยการโจทก์ไม่ครูคิดว่าไม่ฎีกา เพราะว่าเขาได้ตามที่เขาต้องการและเหลือโจทก์ร่วมโจทก์ร่วมต้องการอะไรโจทก์ร่วมต้องการฎีกาโต้แย้งดุลพินิจว่าลงโทษฐาน288เนี่ยในระวังโทษที่เบาสุด เบาสุดโจทก์อาจจะต้องการให้ประหารชีวิตอาจจะต้องการให้จำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุก20ปี อันนี้เป็นความต้องการของโจทก์โจทก์ร่วมนะไม่ใช่โจทก์โจทก์ร่วมโจทก์ร่วมเขาก็มีสิทธิ์ฎีกาเพราะนั้นนะขั้นตอนนี้คือมีสิทธิ์ฎีกาได้ทั้งคู่ก็ต่างคนต่างฎีกาในประเด็นของตัวเองไป ทีนี้ลุงพลจะฎีกาในประเด็นไหนได้ล่ะ ลุงพลก็ต้องฎีกาว่าลุงพลไม่ได้กระทำความผิด นะคะลุงพลจะมาฎีกาว่าขอลดโทษเพราะว่าตัวเองสำนึกในการกระทำขอรับสารภาพมันรับสารภาพในศาลฎีกามันรับไม่ได้แล้ว มันไม่มีเหตุบรรเทาโทษรับไปก็ไม่มีเหตุบรรเทาโทษ เนื่องจากว่าการรับสารภาพเนี่ยต้องรับก่อนศาลมีคำพิพากษานี่ศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาไปจนศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาแล้ว จนด้วยพยานหลักฐานแล้วไม่ใช่สารภาพเพราะสำนึกผิดเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เรียกว่าการรับสารภาพนะคะก็จะไม่ได้รับประโยชน์ในการลดโทษ เหลือลุงพลจะต้องลุ้นว่าฎีกาแล้วเพิ่มอีกไหม เพราะมันยังมีเพิ่มได้ ไอ้199เต็มระวางแล้วเพิ่มไม่ได้แล้ว นะแต่มีสิทธิ์ลดได้317นี่เพิ่มไม่ได้แล้วเต็มระวางแล้วแต่มีสิทธิ์ลดได้288นี่ยังเพิ่มได้ ยังเพิ่มได้ซึ่งโจทก์เขาก็ฎีกาขอให้เพิ่มโทษนะคะอยู่ที่ศาลฎีกาแล้วทีนี้ลุงพลฎีกาประเด็นไหนลุงพลก็จะฎีกาประเด็นว่าตนเองไม่ได้กระทำความผิดลุงพลก็ฎีกาได้ในประเด็นว่าพยานหลักฐานนี่ทำไมคะไม่พอฟังคือพยานหลักฐานนี่ยังเป็นที่สงสัยเนื่องจากไม่มีประจักษ์พยาน แต่อย่าลืมนะสองศาลเขาวินิจฉัยแล้วนะ ว่าพยานแวดล้อมประกอบพยานนิติวิทยาศาสตร์รับฟังได้ว่าจำเลยกระทำความผิดและจำเลยไม่สามารถหักล้างพยานหลักฐานคือพยานแวดล้อมและพยานนิติวิทยาศาสตร์หักล้างไม่ได้เลย เมื่อหักล้างไม่ได้อ้างฐานที่อยู่ไม่ได้หักล้างไม่ได้นะคะ ศาลฎีกาท่านจะยกฟ้องด้วยเหตุนี้เหรอโอกาสมีเปอร์เซ็นต์แค่เลขตัวเดียวจะบอกว่า 1% เดี๋ยวจะใจไม่ดีนะคะมีเปอร์เซ็นต์แค่เลขตัวเดียวคือ1 ถึง 9อ่ะมีเปอร์เซ็นต์รอดแค่นี้ 1% ถึง 9% ที่ลุงพลจะรอด ฝ่ายของโจทก์ต้องการให้ประหารชีวิตจะได้ไหมประหารชีวิต กรณีที่ศาลจะพิพากษาประหารชีวิตนะคะ จากแนวคำพิพากษาฎีกาไปศึกษาดูได้เลยนะคะตามมาตรา 288 ยกกรณีผู้กำกับท่านหนึ่งคุมถุงดำกูขอไม่เอ่ยชื่อเพราะท่านวายชนไปแล้วนะคะก็จะเรียกว่าผู้กำกับถุงดำแล้วกันนะคะกรณีผู้กำกับถุงดำนะคะฆ่าคนตามมาตรา 288 นะคะ ศาลพิพากษาประหารชีวิตเพราะว่าเป็นการฆ่าโดย น่าจะเป็นการฆ่าโดยตามมาตรา 289 ด้วยซ้ำไป คือโดยทรมานทารุณโหดร้ายมันโหดร้าย ทำให้เขาขาดอากาศนะคะแต่ลุงพลเนี่ยศาลอุทธรณ์พิพากษาลุงพลฆ่า น้องชมพู่เนี่ย เป็นเจตนาประเภทเล็งเห็นผลนะ ไม่ใช่ประสงค์ต่อผลเจตนาตามมาตรา 59 แบ่งเป็นเจตนาเล็งเห็นผลกับเจตนาประสงค์ต่อผล เจตนาประสงค์ต่อผลคือเราทำต่อใคร แล้วต้องการอะไร จากการกระทำนั้นเรียกว่าเจตนาประสงค์ต่อผลเช่นตบหน้าต้องการให้เจ็บผิดทำร้ายร่างกายโดยเจตนาประสงค์ต่อผลยิงต้องการให้ตายผิดฆ่าโดยเจตนาประสงค์ต่อผล แต่ถ้าสิ่งที่เราทำ มันเป็นอย่างหนึ่ง แต่เราเล็งเห็นได้ว่ามันจะเกิดผลนี้ มันจะเกิดผลนี้เช่นเอาตัวไปกักไว้ แต่เล็งเห็นได้ว่าถ้าทิ้งเด็กอายุ3 ขวบเอาไว้ตรงนี้เด็กจะตายเล็งเห็นได้ก็เป็นเจตนาฆ่าประเภทเล็งเห็นผลซึ่งถ้าเป็นกรณีเจตนาฆ่าประเภทเล็งเห็นผลยี่ต๊อกมันไปไม่ถึงประหารชีวิตมันไปไม่ถึงจ้ะ ไปไม่ถึง นะคะอย่างกรณีผู้กำกับถุงดำเนี่ยเขาประสงค์ต่อผลเลยนะคะคือความตายเลยคือมีใครมั่งคาดหมายไม่ได้อะรู้ไม่ได้ว่าเอาถุงดำไปครอบแล้วรัดแล้วบีบแล้วกดถึงขนาดนั้นเนี่ยถ้าดูคลิปวิดีโอหลักฐานจะเห็นเนี่ยแล้วคนมันจะไม่ตาย มันก็เลยกลายเป็นฆ่าโดยประสงค์ต่อผลนี้ถ้าฆ่าโดยประสงค์ต่อผลเนี่ยประหารชีวิตนี่มาได้อยู่แล้ว และโดยทรมานทารุณโหดร้ายด้วยนี่ยิ่งมาได้อยู่แล้วพวกเคสอุกฉกรรจ์ทั้งหลายหรือว่าเคสยาเสพติดรายใหญ่ นะคะพวกนี้นะคะจะเป็นฆ่าโดยประสงค์ต่อผลหรือว่ากระทำความผิดโดยประสงค์ต่อผลในเคสค้ายารายใหญ่ๆเลยไอ้พวกนี้ประหารชีวิตเพราะนั้นกรณีลุงพลโอกาสจะประหารชีวิตครูว่า 5% แทบไม่มีเลย จะให้ 1% ก็ยังจะน้อยไปอีกนะว่าเดี๋ยวจะว่าอีก 1% อาจารย์นัดให้มาทำไมอ่ะให้สัก 5% อ่ะ ต่อมาจำคุกตลอดชีวิต อ่ะให้สัก 10% ก็ยังโอกาสน้อยเพราะอะไรเพราะศาลชั้นต้นเนี่ยเพราะว่า ศาลชั้นต้นเนี่ยลงประมาทใช่ไหมศาลอุทธรณ์เนี่ยลงฆ่าใช่ไหม288ใช่ไหมแล้วศาลอุทธรณ์เนี่ยลงโทษในระหว่างต่ำสุด ของโทษตามมาตรา288แล้วคือ15ปีนี่ต่ำสุดแล้วต่ำกว่านี้อีกไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นการที่ศาลฎีกาจะหยิบโดดไปเป็น จำคุกตลอดชีวิตด้วยเจตนาแค่เล็งเห็นผลเนี่ย นะคะครูคิดว่าโอกาสมันยาก แต่โอกาสที่จาก15จะมา20นี่มี เป็นไปได้จาก15ปีจะมา20ปีนี่เป็นไปได้นะคะเป็นไปได้ทีนี้หลายคนก็บอกว่า ครูนัทได้ฟังคุณกิ๊กพูดในรายการโหนกระแสไหมคะไม่ได้ฟังค่ะมีอะไรหรือเปล่าคะพอดีเมื่อเช้าคุณกิ๊กก็โทรมาคุย เคสประเด็นไปออกโหนกระแสนี่แหละคุณกิ๊กก็โทรมาคุย มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแต่ไม่ได้ฟังค่ะอ่ะเดี๋ยวกลับมาต่อตรงนี้นะคะ เมื่อกี้ถึงไหนแล้วล่ะถึงกรณีที่ว่าฆ่า โดยเจตนาเล็งเห็นผลเนี่ยนะคะ มันไปไม่ถึงมันมองแล้วยังไงก็ไปไม่ถึง จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตไปไม่ถึงแต่มีโอกาสที่จะมาเป็น20ปีอันนี้มีโอกาสและมีโอกาสค่อนข้างสูง อาจจะมาได้18ปี19ปีหรือ20ปีอันนี้มีความเป็นไปได้ นะคะและเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะคะส่วนไอ้ข้อหาอื่นเนี่ยเต็มระวางแล้วเพราะนั้นถ้าลุงพลจะโดนลุงพลก็จะโดนเพิ่มขึ้นมาอีกสัก 5-4 ปี ก็เป็น20 26บวก4อาจจะเป็น30ปีอยู่ที่ประมาณนี้แล้วศาลเขาลงโทษเนี่ยนะคะหลายคนก็ถามว่าเอ้ยโดนแค่นี้เองไปเดี๋ยว ก็มีการอภัยโทษเดี๋ยวก็นักโทษชั้นดีขอลดโทษเดี๋ยวก็ได้ออกมาอยู่บ้านแล้วมาใส่กำไลและอะไรและมันก็ไม่สะสมคือเราต้องแยกอย่างนี้ว่า เวลาศาลเขาลงโทษเขาไม่สนใจหรอกว่าชั้นบังคับคดีเนี่ยจะมีกฎหมายเกี่ยวกับการบังคับโทษเนี่ยยังไงจะขออะไรได้บ้างศาลเขาไม่สนเขากางกฎหมายแล้วเขาว่าไปตามนั้นเขาไม่ได้มีอคติที่อยากจะให้จำเลยติดคุกนานๆไม่ใช่นะคะเขาว่าไปตามกฎหมายเพราะนั้นไอ้ส่วนของการที่จำเลยจะได้ลดโทษเป็นนักโทษชั้นดีเดี๋ยวจำเลยได้มีการอภัยโทษโทษจากเท่านี้ก็จะเหลือเท่านี้ไปไปมามาติดสัก5 ปีออกมาอันนี้มันเป็นเรื่องที่ศาลเขาไม่ได้เอามาคิด ไม่ได้เอามาคิดมันเป็นเรื่องส่วนบังคับคดี อันนั้นเขาก็ได้ลดอยู่ตามนี้นั่นแหละ